สวัสดีครับพบกับช่องพลายทองคูณนะครับผม วันนี้ครับมีสาวๆสองเชือกมาเที่ยวนะครับ ผมพี่บุญดีกับพี่น้องมรนุยนะครับ วันนี้มาเที่ยวถึงที่ถึง ที่บ้านของครอบครัวพลายทองคูณเลยนะครับผม เจอเพื่อนเก่าครับ อันนี้จะสนิทกันมากนะครับ ผม น้องมรนุยกับ แม่ดอกรักนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับแต่น้องๆทองคูณอยู่ก่อนนะครับ น้อง บรนุยมาอยู่ก่อนป้าแพรนะครับผม นี่ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ นี่มาเจอเพื่อนเก่าครับเพื่อนเก่าครับไม่เจอกันนานนะครับผม นี่กระจกป้าแพรอย่างเดียวนะครับ วันนี้น้องบรนุยนี่เตี้ยสุดครับเพราะเป็นน้องสุดนะครับ นี่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ แม่เมย์ก็ตกมันไม่อยู่นะครับน้ำมันออก เป็นปกติอยู่แล้วครับผมตอนน้องทองคูณ ตอนตั้งท้องน้องทองคูณก็ออกแบบนี้นะครับผมแม่เรารัก น้ำมันแบบนี้นะครับ นี่คือพี่บุญดีนะครับ รุ่นเดียวกันกับป้าแพรนะครับผม มีตัวสูงๆครับมีน้องบรดุลตัวเดียวกับเตี้ยครับ เตี้ยกว่าเพื่อนครับเพราะว่าเป็นน้องสุดนะครับผม มาไม่เห็นน้องนี่จะ ซึมๆหน่อยนะครับ
เราได้สู้พบรักที่ดีมาบ่ อ่า
ครับผม ก่อนนี้ครับ มาเห็นน้องครับเพราะว่าเขาเคยอยู่กับน้องทองคูณตั้งแต่เล็กนะครับผมน้องบรนุยนะครับ มาอยู่กับป้าแพรครับผมน้องบรนุย ยาเยอะนะครับ เอ้ย นี่ก็ไม่ได้เจอนานนะครับผมตัวใหญ่ขึ้นมากนะครับ ตั้งแต่อยู่อยู่พัทยาด้วยกันนะครับผม นี่น้องๆก็ได้มา มาเที่ยวมาเที่ยวมากครับผม ในเมืองนี้ก็โอ้ น้ำมันนี่ ออกเยอะมากครับแม่รัก นี่มีสีเชือกครับวันนี้ครับ อ๋อ น้องมนุยยังไม่ยัง สงสัยจะถามหาทองคูณนะครับ ว่าทองคูณไปไหนนะครับผม รู้สึกว่าป้าแพรจะสูงนะครับ รักกันครับรักกันครับไม่เจอกันนานครับผม
ก็เอาโซ่นี้ก็มันหมุนได้
เปลี่ยนโซ่นะครับผมโซ่ไม่หมุนนะครับ ไม่มีลูกบิด เนี่ยผม สาวๆมาเจอกันนะครับ ไอ้ตื่นเต้นครับมีเพื่อนมาหาในป้าแพรตื่นเต้นนะครับ นี่มีเงาะมาฝากป้าแพรครับวันนี้ แม่คุณแม่ไปซื้อเงาะมาครับ
เอาลูกมา มามามา ไอ้ตัวนี้ มูดี
เออคิดถึงน้องไหมครับ โอ้ <laughs> นานๆจะเจอพี่สาวก่อนนะครับผมน้องบุรณุยครับ ว่าไป ตั้งแต่ แยกทองคูณไปแล้วครับผมไม่ได้เจอกันนะปีเกือบสองปีแล้วครับผมน้องบุรณุยไม่ได้เจอ แม่ดอกรักครับกับทองคูณนะครับผม ว่า น้องมรนุยต้องขึ้นไปทำงานอยู่ที่พัทยานะผมก็ได้ ตกงานแล้วก็ลงมาอยู่บ้านนะครับผมกับพี่บุญดีนะครับอันนี้ก็ ตกงานนะครับป้าแพรครับผม เพิ่งลงมาจากพัทยานะครับผมนี่ลงมานานแล้วครับ ลงมาจากพัทยา มีแม่เรารักก็มาอยู่โครงการนะครับผมโครงการโคชคณาจากสุรินทร์ครับ ดูว่ารู้สึกน้องนุ้ยจะดีใจนะครับผมได้เจอพี่สาวนะครับ โอ้ ดีใจมากๆเลยนะครับผมได้เจอพี่สาวอะไรนี่ หามาบิดบิดใส่ผมอยู่นี่ <laughs> อ๋อ ได้
ไอ้จุ้ยก็เฮ้ยเมื่อตัวนี้
อยู่ด้วยกันครับ อยู่ด้วยกันนะครับผมโอ้น่ารักนะครับ น้องหนุ่ยครับ อ๋อ ป้าแพรจะสูงสุดเลย ป้าแพรเนี่ย วันนี้มาตัวดำแดดดำๆเลยครับวันนี้
มี มีว่าใจอะไรเราว่าที่ มันพุทธใจเลย
รักกันครับรักกันครับรักกัน อ่าอยู่ด้วยกันนะครับ
เอารักอะไรบ่ คุณดีไหม บ่ฮ้อน มันเอาของว่าใส่บ่ได้หรอก อ่างบ่ที่น้ำบ่ มันจะต้องมีกัน
พุง นี่ผมอ๋อ
แค่พูดรักนี่ก็ได้นี่ก็ได้มีคนละทางมันบ่หาหรอก
ตอนนี้อยู่
ที่ยังหาเห็น
ก็อยู่ด้วยกันนะก็อยู่ด้วยกันนะสมัยตอนนู้นครับผมยังไม่มีโครงการนะครับ สมัยนู้นยังไม่ได้เข้าโครงการตั้งสี่เชือกครับผมนั้นก็ไปอยู่ด้วยกันนะครับผม น้องบอลนน้องบุญดีครับแล้วก็ป้าแพรกับแม่รักเคยอยู่ด้วยกันนะครับ
ปูไปอีกน้อยก็ได้
เจอเพื่อนเก่าครับผมไม่ได้เจอกันแบบ นานนะครับผม
มีแล้วมันมี นี่บ้านนี้นี่บ้านแก
หนู เสียงน้องนุ้ยนี่จะดังครับ เอฟ ซี คนไหนที่เคยติดตามแรกๆครับผมก็จะรู้นะครับว่าน้องนุ้ยน้องบรนุยมา จากไหนนะครับผม ที่พ่อไม้เคยมาถ่ายบ่อยๆนะครับตอนนั้นนะครับ อ่า คือน้ำมันไม่เอาแล้วครับผม ไหลเรื่อยๆครับ ไหลเรื่อยๆครับผม มันตอนที่ตั้งท้องน้องทองคูณก็ออกแบบนี้นะ
อ่า
ว่าจะสมบูรณ์มากนะครับผมเลยน้ำมันเลยออก
อ่า
รักกันนะครับรักกัน ครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาดูบรรยากาศน่ารักนะครับผมทางสีเชือกนะครับผมนะครับมาเที่ยวที่บ้านของครอบครัวพลายทองคูณนะครับ อี โอเคอยู่ตูดเนอะ ครับผม ผม ไป แล้วแพ้ มีเพื่อนมาหาดีใจไหมครับผม ก็จะดีใจนะครับ มีเพื่อนมาหากันนะครับผม อ่าคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้มาถ่ายบรรยากาศน่ารักนะครับน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งในช่อง พลายทองคูณแล้วก็ช่อง แล้วก็อีกช่องนึงนะครับผมของน้องนะครับผม ช่องพังอะไรบนดีแฟมิลี่นะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ